มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกันอีกครั้งกับช่อง PAY h สมาร์ทเบิร์กวันนี้เรามาลักไก่เล่นการทำ S s D Skill Q นะครับค่าสกิลให้เร็วที่สุดพอดีมีอีเวนต์ใหม่ขึ้นมาอีเวนต์ l ิว a ล u e เป็นอีเวนต์ที่ส่วนใหญ่จะทำความเร็วแต่จะมีตัวหนึ่งก็คือใช้สกิล Q ทั้ง300ตัวเลยมาเรามาเตรียมตัวกันดีกว่าแบบเร็วที่สุด ดับแรกเตรียมตัวเตรียมหักใจเตรียมของก่อนจะเป็นสายไหนก็ได้นะคฮะเด้ไปที่เลือกที่ p อลนะครับพอลชิแอเมอร์เราจะใช้ตัวนี้ในการแจมหรือการฆ่าด้วยสไครสกิลเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยก็เริ่มเดินทางกันได้สถานที่คือนิวยอร์กระดับที่ชื่อว่า t h t ะ o ู ปรับ<า>เป็นทีโร่ได้เลยครับพอดึเข้าไปด้านหน้าแจ็ปร้อยสามตัวจบเดินองมามีเพย์ใหม่หรือเปล่าเปิดรีเพย์จริงก็กดฮิโริแล้วก็รีเพย์รีเพย์ได้เลยนะฮะแต่ผมปิดนิสัยไม่รู้ไปกดเปลี่ยนความยากทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเสร็จแล้วก็เข้าไปใหม่ เริ่มติดโดนม,มาแจ็คหนครั้งที่สั่ง,งตัวเขอทำสั่ร้อยตัวควบคุรมร้อยครั้งนะแต่เอาเป็นว่าเผื่อในกรณีที่ไม่ได้มีเวลามาเล่นและวันไหนมาเล่นมงว่างได้มาเล่นแล้วเนี่ยที่ทำเร็วที่สุดจะได้ไม่ต้องเข้าดาบก็ทำมันอยู่ตรงนี้แล้วับ รอครูดาวใช่ไหมเข้าไปเสร็จแล้วครับเจอเรี๋ยวไปอครูดาวนะครับครับประมาณหนึ่งนาทีได้หกตัวแต่ถ้าเข้าดาดเล่นคนเดียวก็นาดจะได้เยอะอยู่นะนะครับโอเคปักใหม่รีเพยรอครูดาว

Hmm. Soon bye. We've tracked the signal from Parnell's drone. Bye, yes. It looks like it's coming from the tube. Hopefully we'll still be there. At the yep. very bye. least, we'll be able to find some of his equipment. I'll sit in on a this one in case you need something. Me? I just wanna see what weird shit this kid's been up to. Rogue striker drone, detective. เรามาเช็คดูนะครับโอเคหนึ่งาวสิตัวเป้าหมายคือ300ตัวเส้นทางดูไม่ยาวไกลแต่ใช้เวลานิดหนึ่งหรือให้ผ<ว>ู้วล่นจะแวะไปเล่นที่ดาดที่จับที่ดาดสี่ดาดก็ได้นะคะรับใช้สายสกู๊ตติจุดในการฆ่า ส่วนตรงนี้ผมจะเดินเข้าประตูนี้ออกประตูนู้นค่าเวลากูดาวเข้าไปเข้ามาเดินเข้าเดินออก ซึ่งขนาดที่ผมกำลังทาไปทำมาอานี้นะครับผมก็มีแวะออกไปแหละเันกันไปแหวะไปด่านอื่นลองดูซิว่าด่านไหนจะมีได้เร็วกว่านี้ไหมก็พอมีนะครับก็ได้อยู่ประมาณ20่สตุกจะไปท่เล่นเป็นไปทนจบไปสามรตุก ใช้เวลาอยู่ประมาณ2ชั่วโมงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเราไปทำกันดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง PH Smart Work กันด้วยนะครับขอบคุณครับ